ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย จะซื้อรถหรือบ้านก่อนดีนะ เป็นคำถามยอดนิยมของหลายคน ถ้าเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องแบบนี้ ขอให้นึกถึงหลักการจำเป็นและจ่ายไหวนะครับ โดยเริ่มดูที่ความจำเป็น เช่น หากเป็นคนต่างจังหวัดต้องมาเช่าหอพัก ถ้าอยู่นานและอยากลงหลักปักฐาน การซื้อบ้านก็คงเป็นเรื่องสำคัญลำดับแรก แต่ถ้าต้องใช้รถในการทำงานหารายได้ เช่น พนักงานขายที่ต้องเดินทางบ่อย การซื้อรถก็อาจจะเป็นเรื่องด่วนกว่า ส่วนเรื่องความสามารถในการจ่ายหนี้ก็ต้องมั่นใจว่าการซื้อบ้านหรือรถจะไม่ทำให้เราแบกภาระหนี้เกินกำลัง และต้องมีความพร้อมในการจ่ายค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น ค่าส่วนกลาง ค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษา ค่าประกันภัย ถ้าผ่านทางเรื่องจำเป็นและจ่ายไหวก็เดินหน้าต่อไปได้เลยครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท สิบสอง สิบสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช